สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ใกล้วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้นะคะใกล้เป็นวันปีใหม่แล้วนะคะ ทุกคนพิมพ์ก็อยากจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณแม่นะคะ ถึงแม้ว่าของขวัญนี้อาจจะแบบ ไม่ได้เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็อยากมอบให้แม่เป็นวันปีใหม่ในปีนี้นะคะ ก็อยากจะมอบให้ก็จะเป็นของขวัญประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้แม่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ข้างนอกนะคะ พิมพ์ก็จะเอาของขวัญนี้ไปให้คุณแม่นะคะ ทุกคนเราเอาไปให้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะแม
เฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังบัดนี้เอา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 
อืม หมาก็เยอะๆนะคะ ทุกคนหมาเยอะมากเลยนะคะ
เอาเอาเอา
หมาเยอะมาก ออกไปเร็ว ออกไปเร็ว ออกไปเร็ว
เฮ็ดอีหยังล่ะบะ
นี่ของขวัญมาให้ก็จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆ
อีหยังล่ะ
ที่อยากจะมอบให้ถึงแม้ว่าบ่ได้ออกสถานที่แต่ว่ากะ อยากสิมอบสิ่งนี้
นี่จะเป็นคนไทยเหรอ
ก็อยากสิมอบ มอบให้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ
เป็นหยังล่ะยังหันเบาคือเบา
เอาให้เดาให้เดาซะก่อนว่าเป็นอีหยัง
งอกสระอื่นบ่เนาะ
เจ้าคือสิเดาแม่นแท้ของเบาๆ
เบาเด้
อ่ะ ให้
เออขอบใจเด้
ให้เปิดเบิง
อ ให้มีงานหลายๆเป็นหยังเนาะบัดนี้
ให้เปิดเบิงค่อยๆแกะ
อีหยังล่ะคุณพิมพ์ อีหยังล่ะพิมพ์
ให้เปิดดูว่าเป็นอะไรนะคะ
คือเบาคือจังกระดาษ
คอยแกะ แทนแทนแค่แบบ
ขนมเฮ้ยกระดาษ
กล่องเช็ดชู่
เอาแม่เป็นบ่เป็นเนี่ยซื้อมาหยังนี่
กล่องเช็ดชู่นะคะทุกคน ให้ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดนะคะ
เอามันมีหยังอยู่ในหัน
ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง
เอา เฮ้ยคือมีแบ่งอีหยังบ้านที่นี่
ให้ทายว่าจักบาทเจ้าก็ค่อยดึง
เฮ้ย โอ้ยตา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 ยโอ้ยมือคือสั่นแต่ว่ามือลูกสาวล่ะโอ้ยตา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 ย
คอยดึง ให้ทายว่าจักบาท โซ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
สิบ สิบใบวะโอ้ยสวัสดีดีใจเด้อลูกสาวให้ถึงบ่หลายกะเออหลายโพดอยู่ตัวนี้หลายโพด อ้า มันเป็นสิบใบเป็นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยมือสั่นเลย
ตั้งใจให้เลยได้นี่
เอฟ ซี มือสั่นเลย
ไปกดมาแบบสดๆร้อนๆแล้วก็เอามาเฮ็ดให้เลย
โอ้ย ขอบใจหลายเด้อ แม่ต้องการอันนี้ล่ะแม่บ่ต้องการอันอื่น
ต้องการแบบนี้เป็นบอเจ้า
เออ ไม่
ค่ะนี่นะคะก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มอบให้แม่นะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ทุกคนวันนี้ก็ต้องหอมแม่ก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ